อันนี้มอบไฟฉายให้เจ้าหน้าที่อุทยานครับ ครับ
ทำไมตั้งชื่อนี้ขึ้นมา เพราะว่า ในเทลนี้มีเสือโคร่งนะครับ เข้ามา ใช้พื้นที่
สวัสดีครับผมต้น GixXer ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 4:43 ครับเราจะเดินทางไป งานสืบนาคะเสถียรนะครับอุทยานห้วยขาแข้งเดี๋ยวเราไปพี่ที่สุพรรณไว้ครับเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเราเอาชาลีไปนะวันนี้ไม่รู้ว่าจะถึงนู่นทัน 6:30 หรือเปล่านัดเขาไว้ 6:30 กว่าจะเดินทางไปถึงนู่นก็น่าจะประมาณ 9:00 ได้ครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ก็6:40แล้ว ยาวเลย ผมตามอย่างเดียวพี่ลุย ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย 6:51 ช้าไป20 นาที มัวแต่แวะเข้าห้องน้ำ ฝนก็ลงไปปล่อยนะครับตอนนี้ ยาวๆเลย เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันทีดอนเจดี ตอนนี้มา4 คันแล้ว ไม่มีเขาปั่นแล้วโล่งเลย แต่จริงน้ำมันน่าจะเกือบครึ่งถังแล้วนะ รถผมมัน100 โลอ่ะ ไอ้100 โลเติมที ตอนนี้เราอยู่ที่บางปะมาครับ ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดบุรีแล้ว กำลังน่าจะจอดแวะเติมน้ำมันครับถังครึ่งถัง รถเติมน้ำมัน อีก 45 กิโลถึงจุดนัดจุดหนึ่งครับกับรุ่นน้อง เฮ้ยโคตรเท่อะรถ หักแยกเลย มีไฟ เรื่องต่อรถฝนตกไปปล่อยแล้วเนี่ย แต่ไม่มีใครมาเลย เฮ้ยป๋อปั๊มนี้นี่หว่า ที่เราชอบแวะกันอ่ะ
แล้วโอ๊ตมันนัดกันไหม
เขาไปกันแล้วเปล่าพี่
ยัง
อ๋อยังไง
เมื่อกี้เห็นร้านข้าวมันไก่ก็แวะอยู่
อ๋อ แวะได้พี่ เกือบร่วง อ้าว เดี๋ยวให้มาหลับ ฮะ เออ เหมือนน่านมากที่เราแวะตรงเซเว่น <laughs> จังหวะนี่แบบใช่เลยนะ อ้าวทำไมบางกลุ่มมันไปทางนี้วะ ทำไมเมื่อกี้กลุ่มหนึ่งไปทางเนี้ย
ร้าน ฮะ
มีกลุ่มหนึ่งไปทางนี้นะ
อ้าวแล้วเราไปทางไหนวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไปทางไหน เออ ป้ายมันให้ไปทางซ้ายอ่ะ นี่ไงมันอยู่ เดี๋ยวก่อน
ห้วยขาแข้งไม่ใช่ห้วยแข้ง
<laughs> อีก44 กิโลนะครับถึง อ๋อ
แกเดี๋ยวเราถ่ายด้วยตอนปิด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อีก10 กว่าโลนะครับตอนนี้เราเข้าหน้าป้ายมาแล้ว จาก10 กว่าพันตอนนี้ก็เหลือประมาณ5,000อันนี้มันเสียตังค์ป่ะ เนี่ยเสีย ครับ อ๋อคนครับ ต้องเต็มที่นี่หรือว่าเต็มข้างบนอ๋อเต็มนี่
ได้ครับ
เต็มก่อนพี่ไม่ต้องเข้าฟรี อ้าว
อันนี้ทำอะไรครับ
ฮะ
ทำอะไรพี่
เต็มพี่ เต็มเฉยๆมีป่ะพี่มีป่ะ
นะโมมี
เต็มตาอุทยาน เต็มตาอุทยานพี่
ไม่
วันนี้เข้าฟรี
เสียตังค์แต่ว่าเป็นตังค์อีกที
คือในเนี้ยมันไม่ได้มีอุทยานห้วยขาแข้งเพราะมันเป็นเหมือนไอ้นี่ไว้ไงเขาเลยแต้มใช่เป็นบันทึกความทรงจำ
อ๋อเหมือนวันนะอ๋อ มันต้องเป็นอุทยานที่ท่องเที่ยวถึงจะมี
ใช่
นะถึงวันเดี๋ยวมีอาหารพร้อม109 กิโลครับ
มีข้าวกินฟรีด้วยเหรอครับมีข้าวกินฟรีด้วยเหรอ
มีที่พรุ่งนี้วันนี้
อ๋อ อ๋อวันนี้มีไหมครับ
จะมีแล้วแหละ
อ๋อ
2 วันก็จะ
ครับ
ค่อยไปครับ
ครับ
รอข้างในมันจะเละ
ครับคนครับ ฮะ อ้าวหลุดเหรอ ทางไหนอะ ทางไหนอะพี่ อ๋อ จอดแล้วเดินเข้า จอดตรงไหน
เดี๋ยวไปมอบ
ไกลอยู่นะพี่
ไกลเหรอ
อันนี้ไฟฉาย
ครึ่งกิโลไหม ประมาณกิโลกว่า
พี่ขึ้นไปกินอิ่มใช่ไหมเดินลงมาพี่ย่อยพอดีเลย
พี่ถ้ามันไกลแล้วก็เอาตรงนี้เลย
ได้ไปกินข้าวก่อน อยู่ตรงไหน
ครับ
เขาก็พูดกันหมดแล้วว่าอันนี้มาจากรังสิตอันนี้ แต่ไม่รู้หรอกเราก็มาเจอ
อันนี้มอบไฟฉายให้เจ้าหน้าที่อุทยานครับ อันนี้ผมก็ติดมาเขานะไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาจะ มอบไฟฉายกัน เอาเลยเอาเลยเอาเลย อันนี้มากลุ่มสุพรรณนะครับสุพรรณ
น้าเอากระบะลงไปเมื่อกี้
อ๋อ
ขอ
นี่ครับจะลงไปบ้านสืบนาคะเสถียร
น้ำแค่คอเลยเนี่ยมอไซค์
ปั้นด้วยกัน
มอไซค์น้ำแค่คอ
อ๋อนี่เขามีสะพานโอ้โหถ้ารถยนต์น่ะต้องลุย เขามีสะพานให้ข้าม
เนี่ยบ้าน
แต่ นักท่องเที่ยวข้ามไม่ได้ต้องเดิน
ภาค7หรือว่า
ต้องเป็นเจ้าของ
เที่ยงอะไรวะบุ๊
ต้องเป็นเจ้าหน้าที่นะถึงจะขับรถได้
เข้าไม่ได้ด้วยเลยพก ยามาด้วย ยาดม มางั้นวันนี้
ลึกว่าดูครึ่งล้อ โอ้โห นี่ขึ้นสบายอยู่ เนี่ยบ้าน ฮะ ไม่รู้ดิ แล้วแต่ตัวเปล่าแล้วแต่ตัวมั้ง อันนี้มันถ้าตรงนี้จะตื้น พี่ชน ครับ นี่ครับเรียงเต็มเลย อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะ เฮ้ยนี่ตามพี่เอาไป ไป800 เมตรแมว ใช่นี่ ยังไม่เริ่มนับเริ่มนับตั้งแต่ป้ายนู้น
ที่ป้าย
ใช่ นับที่ป้าย
ทำไมตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเพราะว่า ในเทลนี้มีเสือโคร่งนะครับเข้ามา ใช้พื้นที่หากินอยู่นะครับแล้วก็มีการจับเสือโคร่งได้นะครับ เมื่อไวๆนี้นะครับแล้วก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วผมพา นักท่องเที่ยวเดินก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ขับรถเก๋งเข้ามา ครับช่วงที่จะมีด่านที่เราขับเข้ามา เสือโคร่งมันเดินข้ามทางพอดีนะครับก็จะได้เห็นบ่อยๆนะครับ สภาพนะครับจะเป็นป่าเต็งรังนะครับป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณแล้วก็เป็นป่าปลูกบางส่วนป่าปลูกหมายถึงว่า ต้นสักที่มาก่อนเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นบ้านคนนะครับหรือค่ายฝึกตรงเนี้ยก็คือโรงเรียนนะครับสมัยที่หัวหน้าสืบยังไม่ได้เสียชีวิตเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้านเขาหินแดงนะครับพอหัวหน้าสืบเสียชีวิตไปนะครับปี34นะครับประกาศเป็นมรดกโลกก็อพยพชาวบ้านออกไปนะครับมีพื้นที่ให้เขาทำกินนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของสัตว์ป่านะครับที่เราหล่อจากรอยจริงขึ้นมานะครับ อันนี้เรียกว่ารอยวัวแดงนะครับรอยวัวแดง กวางครับหมูป่านะครับเดี๋ยวเราต้องได้เห็นรอยจริงกันนะครับด้านใน นี่รอยเก้งนะครับก็จะประมาณ2 นิ้วครับรอยเสือโคร่งนะครับเสือโคร่งเราดูรอยเนี่ยเราสามารถแยกเพศได้นะครับถ้า ต่ำกว่า8 เซนถึง9 เซนเนี่ยครับเป็นเพศเมียนะครับ ถ้า9 เซนหรือ10 เซนขึ้นไปเนี่ย ประมาณก็คือตัวผู้นะครับ ความยาวนะครับ11 เซนนี่ยาวขนาดนี้นะครับก็เป็นตัวผู้นะครับ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่ารอยเสือดำหรือเสือดาวนะครับจะมีชมพู่เล็กๆนะครับประมาณ6 เซนนะครับ6 เซน7 เซนประมาณนี้อันนี้ก็รอยหมาในนะครับหมาในก็คือ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับจะ หน้ามอมๆดำๆตัวสีแดงๆพวกนี้ ล่าเป็นฝูงนะครับชอบล่ากวางนะครับ จะฉี่ใส่ตากวางแล้วก็จะกัดลูกตาออกมานะครับผมไปลาดตระเวนเนี่ยเจอแต่ก็ สงสารแต่เราก็ไม่อยากไล่นะครับมันเป็นวัฏจักรนะครับ พวกนี้ส่วนอันนี้ก็คือหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกมันจะไม่เหมือน หมาประเทศนอกเราที่เราดูหนังแล้วมันจะล่าจริงๆแล้วอาหารหลักของเขาคือปวกนะครับกินปวกตัวใหญ่ๆนะครับรังใหญ่ๆเขาเรียกปวกหมวกพระฤาษีแล้วก็ กินพวกกบพวก หนูนะครับ พวกนี้จะอยู่กันประมาณ3ตัว4ตัวหรืออาจจะตัวเดียวนะครับกินแมลงนะครับอันนี้อีเห็นชะมดอีเห็นนะครับอีเห็นก็เป็นเครือญาติของชะมดนะครับปีนต้นไม้ไม่ได้นะครับส่วนอีเห็นปีนต้นไม้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ไปเรา เดี๋ยวเราไปดูครับโหมดเขาอีกโหมดหนึ่งจะเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าวิดีโอก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับใช้
นี่ฝั่งนี้ก็มีอันนี้เซ็นเซอร์มั้ง
กล้อง มันจะขาย
นี่เป็นเซ็นเซอร์
ถ้าเป็นภาพนิ่งก็
เดินผ่านปุ๊บมันก็จะถ่าย
อาจจะเป็นเดือนหน่อยนะครับกว่าเราจะเก็บนะครับ เก็บมา เราทำเหมือนของจริงนะครับของจริงก็ประมาณนี้นะครับที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าของน้องรำเขาใช้กันเขาไว้ดักเสือดำเสือดาวดักเพื่ออะไรดักเรามาเพื่อค้นคว้าวิจัยมา ตรวจสุขภาพเขานะครับตรวจอัตลักษณ์ของเขานะครับเราก็จะเอาเหยื่อไว้ด้านในนะครับแล้วก็พอเขากินเหยื่อนะครับอันนี้มันก็จะสับลงแล้วก็จะยิงยาสลบนะครับภายในครึ่งชั่วโมงเราก็ต้อง ชั่งน้ำหนักทำงานให้ไวนะครับ แล้วก็ที่เราเอาไม้บังนี้เพราะว่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเนี่ยอะไรที่มันผิดแปลกไปจากธรรมชาติเนี่ยเขาจะไม่เข้านะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่าบังภัยก็เลยต้องทำให้มันกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับส่วนต้นนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วดักเสือโคร่งได้ก็ ที่ผมบอกอะถ้าต้นไม้ไหนเด่นๆเขาสเปรย์นะครับก็จะเจ้าหน้าที่วิจัยสัตว์ป่าเขาจะมีบ่วงนะครับบ่วงแล้วสลิงนะครับพอถอยหลังพอตีนหลังมันเหยียบปุ๊บมันจะ ล็อกแต่มันก็จะมีระบบ safety นะครับไม่ใช่แล้วสลิงแบบโดนๆให้เขาบาดเจ็บงั้นไม่ใช่นะครับแล้วเจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจสอบก็ต้องมายิงยาสลบนะครับเห็นไหมเห็นรอยเล็บเขาไหมครับที่เขาก็โจรเพื่อให้หลุดพ้นจากบ่วงแล้วสลิงครับนี่คือรอยเล็บเขาเสือโคร่งเนี่ย
ที่บ้านต้นโพ มันเป็นสีเขียวเขาก็เรียกนกเขาเป้า
อ๋อ เขาเป้านกบูม
นกมูเขามู
อันนี้ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าดินโป่งนะครับที่สัตว์ป่า ลงมากินนะครับ รอยช้างเขากินดูที่มีรอยวัวแดงนะครับ จะเห็นรอยวัวแดงรอยกวางนะครับ นี่เขาเรียกว่าโป่งดินนะครับถ้าโป่งนี่เป็นขี้วัวแดงถ้าโป่งน้ำก็จะมีแร่กำมะถันเยอะนะครับแร่กำมะถันเยอะน้ำจะ ซึมตลอดทั้งปีอันนี้ที่มีน้ำเพราะว่าฝนมันตกนะครับ นะครับ เนี่ยรอยวัวแดงรอยใหญ่ๆอย่างที่ผมให้ดูนะอันนี้รอยจริงนะครับ รอยวัวแดงมันลงอันนี้ขี้ช้างไอ้ที่เป็นบอมๆนั่นคือช้างนะครับเขาเอาตีน เหยียบตีนขุดขึ้นมาครับ เป็นรอยวัวแดงรอยใหญ่ๆครับอาจจะมีเก้งกวางผสมอยู่นะ
ตอนนี้เราเก็บกิจกรรมเกือบจะครบเลยนะครับ เหลืออีกตาปั๊มเดียว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อีกตาปั๊มเดียวก็จะครบแล้ว เดี๋ยวเวลาอ่านต่อ ที่สุดท้าย
บอกเขาไม่สนุก
ใช่เขาให้เราหาไงนะเหมือนหาสปอนเซอร์แบบรถแรลลี่อะ ใช่เลย สวัสดีครับ
ตาใช่ไหมครับ
ผมหาช้างครับ
อ๋อได้
ช้างอยู่ไหน
ดีช่วงนี้ช่วงเย็น รถแรกแจกแถม
ครับ
แจกตาปั๊มอย่างเดียวไม่บรรยายแล้ว
<laughs> เหนื่อยแล้วบรรยายตั้งแต่เช้าแล้ว
พี่บรรยายหน่อยก็ได้ บรรยายหน่อยก็ได้พี่นิดนึง
ช่วงนี้ใครมาก็ให้ยกเป้อย่างเดียวอยากรู้ว่าเป้เจ้าหน้าที่หนักไหม
กี่โล
ลงหนัก
ขอโทษนะครับขอลองหน่อย
ของ
drop ลงมาเยอะแล้วครับอันนั้น drop ลงมาเยอะแล้ว
แต่
โอ้โห
ที่
drop ลง
10ได้ไหมพี่5 โล 10โล
จริงน้ำหนักกว่านี้ครับ
drop ลงมาเยอะแล้วคือตัดน้ำ
ตัดน้ำออกข้าวออก
ออกตัดข้าวสารออก
อืม เนี่ยแหละตัวหนัก
นี่คืออุปกรณ์
ลาดตระเวนทีกี่วันครับ
ครับ
ไป5 วันครับ
เดือน
ที่อุปกรณ์นี่คือเครื่องกรองน้ำ
เดือนนึงคือลาดตระเวน ต่อเดือน 15 วัน
อ๋อครับ
ถ้าน้ำขุ่นๆในห้วยเราก็มากรองมันจะใสแบบนี้
แต่ว่าเราจะไม่ไป 15 วันรวดเรา
อืม
เอาไป
อาจจะ3 รอบรอบละ5 วัน
นะ
หรือไม่ก็ 2 รอบ
ยกให้พี่
โอ้โห
2 8รอบ 2
ลองยก อันนี้พี่เขาเอาข้าวสารออกเลยใช่ไหม
เข้ากับน้ำออก
เข้ากับน้ำ
ค
ข้าวกับน้ำ
แต่ก็ไม่หนักมาก
ือข้างในอ่ะมันไม่ใช่ของเสบียงหรอกแต่ทีนี้ว่า
จำลองไว้
เราจำลองน้ำหนัก
แต่จำลองน้ำหนัก ครับ
อืม
แต่คือน้ำหนักประมาณนี้พวกผมจะเป็นเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว
อืม
ก็มีหม้อเปล่า
อันนี้เปิดได้ไหมครับพี่
ได้ครับมี
ไม่มีอะไรแล้วครับเป็นหม้อเปล่า
หม้อเปล่า
เป็นหม้อธรรมดา
หม้อเปล่า
อืมเป็นหม้อโล่ง
ก็มาจำลองให้เห็น
ๆครับ
ที่
อันนี้คือ เราจำลองน้ำหนักประมาณเนี้ยคือถ้าเราเพิ่มน้ำเปล่าไปอีก2 ขวดขวดละ2 ลิตรอย่างที่ผมแบกนะครับข้าวสารอีกประมาณ5
ครับ
หม้อสนาม จะหนักนะ
อืม
ไปทีไปกี่วันคะพี่
แล้วแต่บางช่วงครับ จริงๆคือเดือนนึงลาดตระเวนกันทั้งหมด15 วันต่อเดือนแต่ทีนี้เราจะไม่ไป15
โห
ครึ่งเดือน
วันรวดเราจะไป3 รอบรอบละ5 วัน
อ๋อสลับ
อ๋อครับ
ครับ
สลัด
เข้าไปสัก3 วันออกมาแล้วก็ไปใหม่
ครับแต่1 เดือนคือเราต้องให้ได้15 วัน
ค่ะ
เคยจะไปเจอจังๆกับพวกพรานป่าพรานอะไรไหมฮะ
ไอ้ผมมาไม่ทันผมมาทีหลังแต่ว่าถ้าพี่เขาเคย
ก็ สมัยก่อนนี่มีเยอะครับที่เจอป่า
เขาสู้เราไหม
ไม่
หรือว่าไงฮะ
บางครั้งถ้าเจอก็เขามีปืนเขา ก็สู้เจ้าหน้าที่
สวนอ๋อ
พี่มีพกอาวุธเข้าไปไหมคะเวลา
มีครับปืน
เป็น
แต่ทีนี้ว่า เราไม่สามารถเอามาโชว์ได้
ครับ
ครับ
เพราะว่าเด็กๆมาเห็น
ใช่ใช่
ใช่
มันไม่ดี
ไม่
ครับ
เดินครบเรียบร้อย
แรกเลย
นี่ก็เข้าไปนี้
หวย
คือ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน
ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากนะครับ ว่า เดินด้วยกัน
อันนี้ก็ได้ประชุม
ไปด้วยกันไปได้ไกลถ้าไปด้วยใจไปได้นานขอบคุณครับ
นี่จะเป็น บ้านเสิร์ฟนะครับ จะพาเขาไปชม ไม่รู้เขาจะให้เขาเปล่า มีเครื่องพิมพ์ดีด นี่ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานนะ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอน ตาปั๊มครบแล้วนะ เอามาแลก โอ้โห เดินขาลากเลยอะ นี่ ต้องตรงไหนอะพี่ ข้างในเปล่า
เอามาแล้วนี่ตัว X ตัว L
ข้างใน <laughs> ฮะ เขาไม่ต้องถอดรองเท้า แลกรูปภาพ โอ้โห บานเลย อ๋อเขาให้กลับด้วย เขาให้ตัวนี้กลับด้วย
ดีนะว่าแกลากสแตมป์กับมา ไม่กลับไป
ของนุ้ไม่กี่เช
เหมือนกัน
มันครับ แล้วต้องแกอีกเล่มหนึ่งอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
ของพี่
นุกให้ไปแล้วอะไรอ๋อเรามีสามอัน
ครับอ่ะถือก่อน นี่ของทิศ
ต้นนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครบ จบกิจกรรม ครบ เดี๋ยวพักผ่อนเดินทางกลับบ้านได้ ฝนตกปล่อยๆ
ไม่เริ่มไม่พอแล้ว ผมว่าปอยอยู่ไหน
นี่